เอ่อคุณอ้นทักทายมาเนาะ
เดี๋ยวจะว่าเป็นหน้าม้าหนูอีก <laughs> ไอพี่อ้นด้วยพี่อ้นด้วยพี่อ้นก็รู้สึกว่าขอเพลงแบบว่า
ไม่ครับนี่นี่นี่ ครับผม นี่ไงเออคุณอ้น
มอบหลายช่วงอยู่
เขาบอกว่าเสียงเพื่อนๆพ่อจังก็อ่านให้ฟังเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ให้พี่บอยลื่นลมโดยพิเศษพิเศษเลย
ได้ครับ
แล้วก็พี่ต่อยด้วยนะขอให้หายปวดเร็วๆนะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
โอ้ยก็อยากได้เมียก็อยากได้
ผมส่งเพลงนะเดี๋ยวตัดเข้าสู่สปอร์ตเนาะ
บ่ได้เปียยำ
เพราะว่ามาช้านิดหนึ่งขออภัยกันด้วย มีประมาณนี้หรือเปล่านะ เอส เอส กันมาสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ
เมียสิกอดเศร้า
ขอบคุณมากมายครับ
แรงสิเฮ็ดให้เมียมี
แล้วก็เก็บจนจุกนะฮะเจ็ดสองสี่ครับ หกสองสองหูบอกว่าคิดฮอดนะบอกว่าทุกคนทุกเสียงสายครับ
ภาษา
แปดเก้าเจ็ดนะฮะบอกว่าอะไรนี่คำขอมอบให้หนุ่มเอ่อหนุ่มจีนายจากน้ำฝนจ้ะขอบคุณครับผม
อย่ามัวแต่
สุดยอดเลยนะน้องน้ำฝนครับ
ไอ้สิตอบสิตอบ
หลายคนหลายเสียงหลายสายครับ
ตอบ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 
อ่าส่งบทเพลงนะฮะเดี๋ยวอ่าตัดเข้าสู่สปอร์ตครับ ขอเริ่มต้นในเพลงนี้ก่อนเนาะ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีคนหนาแน่น
โฮ เฮ้ โฮ โฮ ใครที่ชมพี่ต่อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทางไกลทางไกลอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ใคร อยากมีคนพิเศษ
ถือว่าเป็นการแสดงเป็นเป็นการเล่นๆนะฮะ
ไม่เคยหยุด
ให้มันมีความสนุกเพลิดเพลินนะอย่าไปถืออะไรกันมากนะ
แต่ เธอมันจังงัง
ดูกันให้ความสนุกเพลิดเพลินกันนะฮะ
ใจเธอที่สุดแต่
ไม่ต้องไปคิดอะไรกันมากนะฮะช่วงรายการสบายดีครับ
อย่างไรมันไม่เคย ต้องโทรไปหาทุกวันเลย
กันวัน ละเออเออไปคอยดู
ไปไหนต้องคอยตามต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ
เออเอออยู่เสมอเออไปจะไปสวยคอยเอ้ยเอ้ย
ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชม ต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ทุกวัน
เออเออ จะไปทุกวันจ้า เฮ้ย
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
เธอน้อง เฮ้เฮ้เฮ้
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรักเราราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
ปะปะปะ มาแนวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่าฮะฮะฮะ
อย่างที่เขา
ฮะปะ
ทำทำกันให้ถึงใจ
ปะ ปะเฮ้
ไปหยิบตำราเอามาดูต่างๆนานาตั้งร้อยแปด
ปะ ปะ ปะเอ้ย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 ไปไปไปฮิฮิเอ้ยเฮ้เฮ้
ต่างๆกันไปมันไม่มีหมด ไอ้อย่างที่ใครว่า
เดี๋ยวจะต้องไล่ใจก็ไปจะไม่ตู
ดีๆบอกบอกกันมาก็ขอจดแต่ถูกใจเธอนั้นมันอย่างไหน ต้องส่งต้องรักทุกวันเลย
ไปลงไปน้องจันจันเดินลงไปดูแล
คำพูดต้องดูดีต้องช่วยดูแลอยู่เสมอ
ให้ยอม แลอยู่เสมอฮ่าฮ่าจะแต่งเป็นสวยต้องชม
ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชม
เฮ้เฮ้
ต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ทุกวัน
โอ้ยเธอ จะไป จ้า
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
เฮ้ มาเฮ้เฮ้เฮ้
อย่างที่เขาทำ ทำกันให้มีรักเราเรานี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
แนวแนวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า จ้า
อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
เฮ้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  เปล่า เปล่า จ้า
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรักเราเรานี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
อ๋ออ๋อ แนวแนว หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำใจ
ขอบคุณมากๆนะกดไลค์ให้นะ วันนี้ทั้งเฟซ ทั้งเพจนะอยู่ด้วยกันตลอดนะอยู่กับเรานะ ชมตรงไหนก็ได้นะ
เธอจะชอบยังไงล่ะเนี่ยจะเลือกอะไรไปให้เธอล่ะเลือกยากเลือกยากก็แค่ดอกไม้น่ะสีที่เธอชอบจะเหลืองหรือจะม่วงสีที่เธอชอบคิดคิดก็ม่วงน่ะยิ้มยังไงจะเท่มันจะเท่ควรจะเท่ไหมเนี่ยพูดโน่นพูดนี่เธอจะชอบไหมเนี่ยไปรับเธอถึงที่บ้านเธอจะชอบเธอจะมาไหมล่ะพูดดีๆเข้าไว้
ป่ะ ป่ะ ป่ะเฮ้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 ป่ะ ป่ะ ป่ะโฮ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  ป่ะ ป่ะเอาไป ไปเฮ้เฮ้ โย
คิดว่าชอบน่ะ
หนึ่งสองสาม นี่หรือเปล่าน้องนี่หรือเปล่าโฮโฮ ป่ะป่ะ ป่ะป่ะนี่หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่าย่าย่า เฮ้เฮ้
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
หรือเปล่าย่าย่าย่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรักเราเรานี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
แนวแนวนี้หรือเปล่า ส่งกันนี้บทเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวตัดเข้าสู่ระปอดนะเลยเวลานิดนึงนะ
ใจ
เดี๋ยวตัดเข้าสู่ระปอดนะเริ่มสนุกกับเราครับ อ้าวอ้าว
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรัก
แนวแนวนี้หรือเปล่า ไปไป
อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
ในหนึ่งใจ หรือเปล่าฮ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 ่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรักเราเรา
เจ้า ขอบคุณมากมายนะบทเพลงอุตส่าห์ทักทายกันมาครับ
คนเขาก็รู้จักดีหน้าตาอย่างนี้ทรงผมฟรีตาย คนเขาก็รู้จักกันบิดรถ